สวัสดีจ้า เปิดกล้องขึ้นมาก็เห็นนี่เลยหมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ในหม้อนะคะ หรือในกระทะก็ได้จ้า แต่ติ๊กหมกใส่กระทะนะคะ อยากให้เห็นกว้างๆเนาะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า ใส่ผักอีตู่หอมๆเลยเนาะมื้อนี้ อยากกินหมกหน่อไม้ค่ะ พยายามเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าสิกลับไทยวันศุกร์นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องฟ้าวหมกหน่อไม้กินจ้า ฮ้อนๆเลยควันหุยๆเลยเห็นบ่คะ หมกหน่อไม้หน่อไม้ที่ใช้จากกระป๋องนะคะ หมกหน่อไม้อ่าหน่อไม้กระป๋องกับใบยะนางนะคะ มันมันแช่มานำกันเลยเนาะง่ายๆนะคะ มันมีทั้งยานางมีทั้งอันหน่อไม้อยู่ในกระป๋องเดียวเลยนะคะ เพราะว่าติ๊กซื้ออยู่ร้านเอเชียเนาะนี่แหละค่ะ เอามาอวดนะคะมื้อนี้นะคะบ่ได้พากินเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเอามาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามื้อนี้ติ๊กเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ กินเนาะเมนูเคลียร์ตู้เย็นจ้าไปค่ะจักหน่อยเฮาก็สิไปซิมนำกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่ได้ให้เห็นหน้าเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้นี่ค่ะเห็นบ่ตักใส่จานเรียบร้อยจ้าก็สิไปกินนำกันเลยเนาะหอมๆค่ะเนาะหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆจุๆไปเลยมีลูกโดดนำนะคะเนาะซิมเบิ่งคำใหญ่ๆมื้อนี้มีข้าวเหนียวนะคะนึ่งข้าวเหนียวไว้เนาะเพราะว่าคิดอยากกินหมกหน่อไม้กับข้าวเหนียวเนาะมันจั่งเข้ากันไปค่ะทีนี้ติ๊กซิมให้เบิ่งเลยค่ะจ้ำลงไปเลยจ้าเนาะนี่ล่ะค่ะคำใหญ่ๆลงไปเลยค่ะแซ่บๆค่ะข้าวเหนียวกระติบข้าวกระติบเดิมจ้าไปค่ะทุกคนมาซิมนำติ๊กเนาะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะไปเยี่ยมผู้ใดซ่าก็ขอประทานอภัยเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้เคลียร์งานค่ะเพราะว่าสิบ่อยู่เนาะสิไปเมืองไทยนะคะงานก็หลายนิดนึงนะคะก็พยายามไปอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไปได้บ่หลายเนาะแต่ละมื้อกลับมาก็เมื่อยเมื่อยค่ะเอากินลูกโดดลงไปค่ะกับหมูสามชั้นค่ะแซ่บๆค่ะทุกคนพุ่นล่ะเหนียวตุยๆนะคะติ๊กใส่แป้งอันข้าวเหนียวเนาะติ๊กบ่มีข้าวเบื่อติ๊กก็ใส่แป้งข้าวเหนียวเอาค่ะเดี๋ยวซิมน้ำก่อนเนาะแซ่บค่ะอยากบอกว่าแซ่บเอาอีกจักคำค่ะเนาะมื้อนี้พาแบบว่าซิมจั่งซี้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้เห็นหน้าเนาะบ่สะดวกเข้ากล้องเว้าง่ายๆน้ำบ่ทันอาบอย่าเว้าดังเขาสิได้ยินนะคะ <laughs> ไปค่ะซิมต่อค่ะซิมต่อเฮ็ดแล้วก็นั่งกินโลดนะคะน้ำก็บ่ได้อาบนะจ๊ะเนาะกินแล้วก็จั่งไปจัดการล้างกระดูกกระเดี่ยวจ้าไปค่ะกินต่อค่ะคำใหญ่ๆเนาะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อว่าติ๊กสิพาเฮ็ดอิหยังกินอิหยังมื้อนี้ก็มาแบบง่ายๆกินง่ายๆค่ะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเฮาน่ะเองนะคะเนาะเบิ่งค่ะตักให้เบิ่งตักใส่ช้อนกินคำใหญ่ๆให้เบิ่งเลยจ้าว่าน่ะหอมๆคุณหน่อไม้ก็โอเคค่ะหน่อไม้กระป๋องบ่แม่นหน่อไม้สดเนาะค่ะเนาะก็ดีกว่าบ่ได้กินค่ะอืมรสชาติก็ได้เลยเยี่ยมๆเพิ่นว่าอืมเยี่ยมอีหลีหั้นล่ะค่ะไปค่ะ อีกคำสองคำก็สิได้ปิดคลิปเด้อค่ะเด้อเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ไปหาผู้ใดซ่าก็อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งป๊าถึงถิ่มกันเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้นำแหน่ บ่ได้ขึ้นไลฟ์โดนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะคิดฮอดติ๊กนะคะ ติ๊กก็คิดฮอดทุกคนคือกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ติ๊กเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลค์การแชร์การคอมเมนต์นะคะเนาะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคน อีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ จวดจาดฟาดบึ้มอีกคำหนึ่งจ้า ไปจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าหมู่เจ้าเดาดาทั้งหลายนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อีกคำหนึ่งแล้วกันเนาะ ยั่วอีกจะคำหนึ่งไปจ้า ที่นี่ไปอีหลีแล้วค่ะ บ๊ายบาย